ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาเล่นกิจกรรมกันต่อครับมาเล่นกิจกรรมกันต่อครบรอบ2ปีครั้งที่3ของผมแล้วนะครั้งแรกผมเติมไปเท่าไหร่วะ เติมไป7,000 ครั้งที่2 6,000 มี 1,300 เหรียญครับใช้ไปแล้ว 1,300 เหรียญครับขาดอีก200 เหรียญเพื่อตำนานกองหน้ากับกองกลางครับส่วนปีฮอตบวก7 2,500 เหรียญเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าไม่ไหวจริงครับ <laughs> ต้องเติมอีก10,000ครับ ไม่ไหวจริงครับไม่ไหวจริงครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาอีก 2,000 เพื่อให้ได้การ์ดไอคอนกองหน้ากับกองกลางนะก็คลิปนี้อาจจะเติมไม่เยอะแต่รับรองว่าใบนี้เรียกได้ว่าแจ่มแมวแจ่มจะแดมแจ่มว้าวแน่นอนครับผมนะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกัน เอาเดี๋ยวแลกก่อนเดี๋ยวแลกก่อนแลกก่อนครับแลกก่อน โอเคไป โอเค yes ยืนยัน yes โอเคเก็บไว้เติมกิจกรรมหน้าบ้างเพราะว่ากิจกรรมหน้าเห็นเขาว่า Team of the Season ใช่ไหมเป็น Team of the Season ใช่ไหมน่าสนใจมากครับผมน่าสนใจมากเก็บไว้เล่นกิจกรรมหน้ามากโอเครับมาก่อนเลยครับ forward board midfield แน่ๆคือที่แน่ๆเลยคือกูไม่ต้องเจอลาลาสแล้วครับ <laughs> ผมกูไม่ต้องเจอลาลาสกูไม่ต้องเจอซีแมนแล้วครับ ที่แน่ๆครับเราไม่ต้องเจอ2ตัวนั้นแล้วครับ <laughs> ที่จะต้องเจอวันดาราม่าอยู่นะโอเคมา เดี๋ยวผมเล่นอันนี้มันมีใบจากสีส้มมาอันนึงใช่ไหมใบจากสีส้มงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกล่องสีม่วงแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปเล่นกล่องสีม่วงครับกดทีละ100ไปเลยครับนะ ใช้100เหรียญไปเลยครับนะไปเลยครับไป สัตว์ไม่ได้ไอคอนวะได้ไอคอนอีกสักใบก็แจ่มดีนะ ได้หัวใจอุ้ยครบ5ดวงได้ตำนานตำนานตำนานแล้วก็ได้อันนี้มาอีก7ใบครับเอ้ยได้เปิดตำนาน เย่ เย่โอเคเลยโอเคเลยแล้วเรามาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้นะขออีก100ดวงครับไปขอตำนานขอไอ้กล่องหัวใจขอเยี่ยเร็ว come on ได้ปะเฮ้ยได้ตำนาน3ใบ เฮ้ยทำไมใบที่5มันได้ง่ายจังวะรอบนี้ไอ้เหี้ยกดทีเดียวอย่างละครั้งได้ใบที่5เลยเอ้ย what the fuck <laughs> โอเคต้องโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยคุยอะไรเนี่ยคุยอะไรวะ what the fuck man ไอ้เย้ยเอาว่ะดวงมาว่ะดวงมาครับกลายเป็นคือผมไม่คิดเลยนะเว้ยว่าผมจะกดทีเดียวแล้วได้2อันเลยอะครับไอ้เหี้ย ดวงมาครับดวงมาครับเดี๋ยวเล่นไอ้นี่ก่อน มีอยู่แค่7ใบมันจะหวังอะไรได้วะมันก็คงหวังอะไรไม่ได้หรอกครับมีอยู่แค่7ใบครับกดแม่งไปเลยแล้วกันครับไป ได้ของเทพๆมาสักอันหนึ่งก็ยังดีครับไป3ครั้ง2ที90บวก5ดับ30โอเค3ครั้งอีกทีหนึ่ง โอ้โห500ล้าน3ใบสุดยอดครับพี่มาอีกใบสุดท้ายอีก500ล้านโอเคสวยครับ เราไปเปิดของรางวัลที่ได้มีไอคอน3ใบได้เย็ดเก๊กไปมาโอเคครับ เมื่อกี้ไปเปิดเงินมา50,000ตอนแรกมี58,000ตอนนี้มี63,000โหได้มา5,000ล้านเลยเหรอเติมไป2,000 มันแลดูเยอะจังวะมาเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คกันครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คกันเดี๋ยวเอา ไอพวกนี้ไม่เอานะ เอา อันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้มันดูงงๆยังไงไม่รู้ว่ามาจากไหนวะเนี่ยไปมีใบเดียวเลยครับ multi-class 90ครับ1บวก5ครับ อุ้ยตัวสุดอุ้ยดำเงี่ยมเลยใครวะเนี่ย ชาไมเคิลเหรอ บวก5ด้วยก็ยังดีครับ53ล้านครับชุดดำเงี่ยมเลยครับ อันนี้ครับ3ใบ90บวกครับ3ปี top ไป ขอลั่นๆหน่อยไปกากงกาก้าซีนาดิงซีนาดันโอ้โห เดินหล่อมาเลยนะมัดตายเดลิด <coughs> โอเคครับ ถัดมาที่ อัน ไหนกันอันนี้10 multi-class โอ้โหอันนี้ก่อนเลยครับ85 multi-class 90 multi-class ไป บวก3ถึงบวก5ครับ2ใบมาเลยมา LH มา โอ้โห COC เบอร์18ผอมๆเม็กซิโก ใครวะ ใครวะกัวดาโดโหใครวะไอเวน โอเค อันนี้แล้วกันครับอันนี้80บวก80บวกบวก1ถึงบวก5ครับ โอเค multi-class ครับไปบวก80เองเนี่ย rate น้อยครับ rate น้อย เอ้ยใส่ชุดลิเวอร์พูลไม่ใช่บาเยิร์น อาราบะไอเดวี่ใช่ไหม UCL เหรออุ้ยก็ยังดีครับไอ้สัตว์ดีกว่าหลายตัวครับแต่ไม่ลั่นครับ ถัดมาที่ <coughs> โอ้ขอไปครับ มา LH Multi Class 90บวก2ถึงบวก4ไปเลยไหม ไปถ้าไม่ได้ LH ก็จบครับบวก2ถึงบวก4เนี่ยโอเคปีฮอตก็ยังดีครับเบอร์4เยอรมันซูเล่ครับ ซูเล่ครับ โอกแน่นอนครับ85บวก อีก85บวกมา บวก2ถึงบวก4เหมือนกันใช่ไหมไปครับไป4ปีนะ LH มา LH BOE LH เอ้ยเบอร์9เหรอ โอ้โหเฟาเกาไอสัตว์ ใช่ไหม <laughs> คุย ยังโปกไอสัตว์โอ้ยทำไมวันนี้มันแตกยับแตกรัวมันจะลามไปยันไอคอนกูไหมเนี่ย โอเคครับถัดมาที่ อันนี้แล้วกัน17ชิ้นนะ88บวก17ชิ้นเปิดไปเลยไปอ๋ออันนี้มันไม่มีบวกนี่หว่าโอเคไม่เป็นไรครับเปิดไปแล้วก็เปิดไป skip เลยเนต้าไป โอเคเปิดไปแล้วก็เปิดไปครับ LH รองเท้าสีดำเอ้ยเบอร์18เหรอโอ้ย 5G ไป ตัดข้าม ข้ามข้ามข้ามโอเคอันนี้90บวก5 90บวก5โอเคหมดแล้วไอ้ที่แบบมีบวกครับมี90บวก5 2อัน เอาอันนี้ก่อนแล้วกันครับมัน multi-class อะมันเป็น10ปีเลยไปเลยครับไป มี10คลาสครับ LH BOE มา โอ้โหสบิทไอ้เบอร์7สบิทเซอร์ใช่ไหม แตกครับโอเค98โอเค แตกยับเลยว่ะ <laughs> แตกยับเลยกู มา LH ดาบ30ครับไม่เคยได้เลยนะซีนาดงซีนาดันซีนาดานโรนโดด็อกบากาก้าเนี่ยตัวบนไม่เคยได้เลยครับไปขอหน่อยครับเร็ว ตัวบนไม่เคยได้เลย top 5ไม่เคยเลยครับ โอ้รองเท้าเหลืองมาเลยสักเต็มแขนอาร์เจนตินาลีโอเนลเมซี่ครับ โอเคครับ540 ล้านครับลีโอเนลเมซี่ครับ ถัดมาที่ใบนี้ครับ1ชิ้นครับ ไม่ขออะไรมากครับขอหมื่นล้านขึ้นครับไปขอหมื่นล้านขึ้นบวก3ถึงบวก5โอ้โห โอ้โห BOE ฝรั่งเศสเอ็มบัปเป้บวก5บวก4โอ้ยบวก 4,380 ล้านนะบวก5น่าจะแพงกว่านี้พอสมควรครับแต่ก็โอเคไป ยังดีครับไม่ได้บวก3ครับเอ็มบัปเป้ครับจะได้อยู่จะได้อยู่ตัวนี้จะได้อยู่ โอเคมาครับไฮไลท์ของเราครับไฮไลท์ของเราครับผม ไอคอนผมมีforward บวก midfield 1นะแล้วก็ icon pack 2แพ็คครับผม รอบที่แล้วเปิด2แพ็คได้วันเดอราม่ากับลาอูนะวันเดอราม่ากับลาอูครับผมจะมีโอกาสได้เปิดได้ด็อกบาร์ได้ซีดานแบบเขาบ้างไหมเนี่ยนะ โอเคครับไอคอนกับวันนี้เราได้เปิด3แพ็คเลยนะถือว่าเซอร์ไพรส์เหี้ยๆครับนะเดี๋ยวเปิดทีละแพ็คแล้วกันครับนะแพ็คไอคอนเดี๋ยวเราขอเปิดทีละแพ็คกันนะครับผม ไม่กูไม่เอาลาลาสกับซีแมนแล้วนะกูขอละนะพอแล้วครับลาลาสผมเปิดได้บ่อยมากครับจะไม่ไหวแล้วครับ โอเคครับใบแรกครับ icon pack ครับผม จัดไป โอ้โห โอ้ยเลมันนี้เอ้ยเว้ย <laughs> ไอสัตว์เอ้ย อ่ะยังดีวะยังดีก็ยังดียังดีกว่าลาลาสกับโอ้โหนี่คือเป็นการปลอบใจขั้นสุดยอดแล้วนะก็ยังดีกว่าลาลาส กับซีแมนแล้วก็วันเดอร์ลาม่าครับ โอเค โอเค ใบที่สองครับใบที่สองครับออกดีกว่าออกแล้วค่อยกดเข้าใหม่ครับไอ้เหี้ย ออกแล้วค่อยกดเข้าใหม่ครับ ใบที่สองครับ ไอ้เหี้ย ได้โปรดไอคอนแพ็ค จัดไป เบอร์28เยอรมันโคเซ่ปะโคเซ่ เบียร์โฮปไอ้สัตว์เอ้ย โคเซ่มีไอคอนว่าผมไม่แน่ใจครับ โอลิเวอร์เบียร์โฮปครับ 4,490 ล้านครับ ก็ยังดีวะ ก็ยังดีวะก็ยังดีวะโอ้โหแต่ว่ายังไม่ประทับใจเท่าไหร่ครับมาทีเด็ดเลยครับใบนี้ครับทีเด็ดเลยครับโอ้โห ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ ยังไม่เคยเปิดได้ไอคอนเกินหมื่นล้านเลยนะเว้ยไม่เคยเลยไม่เคยเลยจริงๆครับเคยแต่ได้นักเตะครับไม่เคยได้ไอคอนเกินหมื่นล้านเลยครับผม มาทำใจเรียบร้อยแล้วครับ forward บวก midfield ครับไอคอนแพ็คครับ ยังไงก่อนที่จะเปิดถ้าใครชอบครับฝากกดติดตามให้หน่อยครับเป็นกำลังใจให้หน่อยครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยแต่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กันครับผมโอเคครับ กองหน้าบวกกองกลางครับขอร้องขอร้องเลยครับ เปิดตรงไม่โทรจัดไป เบอร์18ตัวเดิมปะเนี่ยโปรตุเกสเหรอ LW ปาโลฟูเต้เหรอ เอาละเอาละนะ <laughs> เอาละก็ยังดีครับก็ยังดีอย่างน้อยเราได้ไอคอนมา3ตัวก็ยังดีครับถึงแม้มันจะเป็นตัวแบบ กลางๆกากๆกันเถอะนะตัวกลางๆครับตัวกลางๆก็ยังดีครับเราได้ไอคอนมา3ใบคือแต่ไม่คิดว่าจะได้หรอกเพราะว่าปกติไอเหรียญสุดท้ายมันได้ยากไงแต่ก็ ดีครับ <laughs> โอเคครับโอเคครับถ้ายังไงใครที่ชอบฝากกดติดตามไปด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมยังไงคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม ขอบพระคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆเลยครับผม bye bye ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ จุ๊บๆใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วยส่วนใครที่อยากรับชม stream สดเวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม